ให้คุณหมอเลย ได้เลยครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ค่ะโอเค
เดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวอินเสิร์ตทีค่อยยืน
ได้ครับผม
ได้ไหมคะมุมกล้องได้ไหมคะทุกคนโอเคไหมโอเคไหมทุกคนโอเคนะโอเคค่ะอ่ะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับเขาเรียกว่าว่าที่เออเขาเรียกบ่าวสาวป้ายแดงเป็นไงบ้างคะตอนพิธีเมื่อเช้า
ขอบคุณค่ะขอก่อนอื่นก็ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับที่พี่ๆที่มาในวันนี้เนาะเมื่อเช้าก็แบบ คือเราเราไม่เคยเห็นงานงานเช้ามาก่อนเลยอะแล้วมาเห็นครั้งแรกในงานตัวเองเป็นงานหมั้นของตัวเองไปเลย แล้วก็แบบแอบอยากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาทำอะไรกันอยู่ เราต้องอยู่ในนี้ เราก็เลยบอกเอ้ยเราออกไปดูได้ไหมเขาก็ไม่ให้ดูอะไรเงี้ยก็แบบตื่นเต้นมากแล้วก็แอบมีแบบร้องไห้นิดนึงใช่แต่รีบกั้นก่อนค่ะ
moment ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างสำหรับเราแบบมันความคิดตอนนั้นแบบโอ๊ยจินตนาการเป็นยังไงบ้างคะตอนเช้า
คือเรารู้สึกว่าแบบมันมีญาติอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราแบบเห็นหน้าเขาแล้วเขามีความสุขกันหมดเลยแบบญาติทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ happy มากแล้วเราก็เขาคงภูมิใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเรามีวันนี้ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
ครับ
ทางพี่หมอล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับ ครับอย่างแรกก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ ที่มาร่วมเป็นเกียรติเรานะครับ ก็งานเมื่อเช้าผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ แล้วก็สนุกมากครับ เพราะว่าเรา เราก็มีญาติญาติมาญาติหลายท่านเนี่ยมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ เขาก็ อ่า อุตส่าห์มา แล้วก็ได้มาเจอการรวมตัวญาติครับ งานเช้าเราก็จะมีแต่ญาติเท่านั้น แต่ว่าเดี๋ยวงานเย็นเนี่ยก็เรียนเชิญแขกนะมาร่วมสนุกกันมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยครับนะครับ
มีเซอร์ไพรส์
วันนี้ก็เมื่อเช้าก็มีน้ำตาซึมนิดๆนะครับ คุณแม่ก็เข้ามาอวยพรกอดน้องออนกอดผมแล้วก็คุณแม่ก็เสียงสั่นๆนิดนึงอ่าแล้วก็อุ๊ยเริ่ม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 เก็บอารมณ์ไม่ค่อยได้เริ่มมีคอคอมีน้ำตาซึมนิดนึงนะครับ ก็ซึ้งครับทุกญาติผู้ใหญ่ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อน้องออนนะครับ แล้วก็คุณแม่ผมก็พูดอวยพรเราก็รู้สึกว่ามันตอนตอนที่เราก่อนจะมางานเราก็รู้สึกว่าคงไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมานั่งตรงนี้จริงๆแล้วพอเขาเขาพูดจริงๆเนี่ยความรู้สึกเรามันแบบมันตื้นตันเนาะมันตื้นตันแล้วมันรู้สึกมีความสุขแล้วเขาก็อวยพรให้เรามีความสุขอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ happy มากครับ happy มาก
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ได้แบบว่าอวยพรว่ายังไงบ้างเลยมันถึงก็แบบน้ำตาซึมออกมาเลย
เขาจะแบบพูดน้อยแต่ว่าคุณพ่อก็จะบอกว่าแบบเออให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยให้อภัยกันแล้วก็เคารพกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงอยากให้เราแบบอยู่ด้วยกันได้แบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เคารพแล้วรักกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
ซื่อสัตย์ต่อกัน
ใช่ แล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าอ่ารักเราทั้งสองคนนะครับ คุณพ่อน้องออนก็บอกว่าอ่าให้เกียรติกันเนาะอยู่อยู่ด้วยกันให้เกียรติกันครับประมาณนั้นแล้วก็ญาติญาติท่านอื่นก็ขอให้มีความสุขอยู่กันยืนยาวนานๆแล้วก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ก็จะถามแบบนี้ครับครับ
<laughs> รอ
ของมั่นสินสอดยังไงบ้างคะเห็นแบบอลังการอยู่
เออก็จริงๆก็ไม่อยากไม่อยากไปเน้นตรงนั้นมากนะครับก็เราก็เป็นเลขมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างอ่าก็อาจจะเราก็จะมอบแหวนให้น้องออนนะครับเป็นน่าจะเป็นเรื่องของเป็นสื่อแทนความรักมากที่สุดนะครับน้องออน
<laughs>
ขอดูหน่อยได้ไหมคะอู้แปลกตามากโอ๊ย
โชว์แหวน <laughs> อันนี้ก็มีแหวนแล้วก็มีต่างหูที่น้องใส่อยู่นะครับอันนี้ก็
กี่กะรัตคะอันนี้
อ่าโอเคก็
แอบบอกได้ไหม
แหวนก็ประมาณห้ากะรัตนะครับต่างหูก็คือข้างละประมาณสี่กะรัตครับ
อ่า อื
ใช่ครับครับใช่เป็นรวมเป็นเก้าเป็นเลขมงคลใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ม อ๋อมาถึงตรงนี้แล้วต้องถามนิดนึงเนาะเรื่องคำมั่นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเราให้กันไว้ยังไงบ้างคะสำหรับ
ครับ จริงๆเราไม่ค่อยได้สัญญาอะไรกันเนาะเหมือนกับว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็มีความสุขแล้วแล้วเราก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดต่อไปเนาะแล้วก็พยายามรักษาอ่าความรู้สึกเขาเรียกแล้วพยายามรักษาความรู้สึกดีๆต่อกันก็คือให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะให้เป็นธรรมชาติก็เราอยู่กันอย่างเงี้ยเรามีความสุขแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังมากมายแล้วก็เราก็ไม่ได้สัญญาอะไรกัน เออก็ก็ก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับ
น้องออนเหรอคะอยากจะบอกอะไรไหมคะ
น้องรู้สึกว่าทุกวันเนี้ยมันสำหรับตัวน้องออนนะคือรู้สึกว่ามันดีดีอยู่แล้วดีมากอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะแค่แค่แบบรู้สึกว่าโอเคอยากทำให้มันดีที่สุดไปในทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
หมอสองครับอะไรตัวน้องออนที่พิจิตใจหมอสองแบบ
ครับ
มันถึงได้ประทับใจในตัวน้องออนแบบอะไรครับ
ประทับใจมาก
ความประทับใจในตัวน้องออนก็อ่าน้องออนเนี่ยแน่นอนเขาเขาสวย <laughs> เขาสวยนะครับหุ่นดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ด้วยแล้วสดชื่นอันนี้คือคือด่านแรกที่เราเจอเขานะครับเราเห็นปุ๊บเราก็อืมน่ารักน้องคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็พอเราได้มาเริ่มแรกก็คืออ่ะผมก็ลองจีบลองคุยเขาก่อนเป็นยังไงนิสัยเข้ากันได้ไหมนะครับเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันแล้วก็อ่ะพอยิ่งยิ่งได้เรียนรู้กันก็ยิ่งรู้สึกว่า เฮ้ยมันเคมีมันตรงกันเรามีอะไรหลายอย่างที่คล้ายๆกันอะเช่นเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบธรรมะชอบบริจาคชอบอะไรเงี้ยครับก็ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันแล้วก็ เอ่อพอคุยกันไปปุ๊บต่างคนก็ต่างจูนกันอ่ามันก็มันก็เลยค่อยๆเข้ากันได้แล้วก็เขาก็มีผมมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นเด็กก็จริงแต่ว่าเขามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วเขาก็ เขาก็ขยันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอตลอดเวลานะครับ ก็เหมือนเราที่เราก็พยายามเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองตั้งแต่เด็กมานะครับมาเจอน้องเขาก็มันก็เหมือนเหมือนความคิดทัศนคติต่างๆมันก็ค่อนข้างจะตรงกัน อืม
น้องออนล่ะคะประทับใจอะไรในตัวพี่หมอบ้าง
คือต้องบอกว่าตอนแรกอะเราก็แบบว่าแอบแอบกลัวนิดนึง <laughs> ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แต่พอแบบอยู่ไปไปมามาคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติดีค่ะแล้วก็เราได้รู้จักเขายิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลาย ๆ อย่างอะเราก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราในการทำงานหรือการใช้ชีวิตมุมมองในการใช้ชีวิตต่าง ๆ ก็ได้เรียนรู้จากพี่สองมา
ครับ
เยอะอยู่ทำให้เราแบบ
อืม
โอเคเราก็เป็นคนชอบพัฒนาเราเลยอยากแบบพัฒนาไปเรื่อยเราเลยรู้สึกว่าแบบอยู่กับเขาแล้วเขาหวังดีกับเราจริง ๆ เขาไม่ได้คิดว่าการสอนเราแบบนี้ทำให้แบบ มันมันไม่ได้มีอะไรแย่อะมันคือเป็นเรื่องที่ดีที่ที่คอยคอยสอนคอยบอกว่าอะไรประสบการณ์ของเขามากกว่า
ใช่ ใช่ ก็คือเราก็เหมือนอ่าน้องเขาก็ยังเด็กนะครับแล้วเขาก็กำลังกำลังพัฒนาตัวเขาเองอันไหนที่เรามีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ค่อยๆอ่าถ่ายทอดค่อยๆปรึกษาหารือกันคือบางอย่างผมก็ปรึกษาเขาเหมือนกันผมก็ไม่ได้แบบรู้ทุกเรื่องทุกอย่างบางอย่างผมก็ขอความคิดเห็นจากเขาว่าเอ๊ะอย่างงี้เออพี่ทำอย่างงี้ดีไหมนู่นนี่อะไรครับก็ต่างคนต่างปรึกษากันแต่เราก็อาจจะได้เป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่าก็จะช่วยเรื่องของงานของเขาเรื่องของอ่าเวลาเขามีปัญหาอะไรมาปรึกษาเราก็จะให้คำแนะนำเขาครับ
เราเราเราย้อนเล่า moment วันคุกเข่าหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
ซีนนั้นซีนนั้น
<chuckles> ซีนนั้นนะครับก็
หนาวมากค่ะ
ใช่หนาวมากหนาวมากใช่ใช่ก็เรียกว่าผมเที่ยวมาทั่วโลกอย่างเงี้ยนะครับเที่ยวมาตอนนี้ก็ก็เกือบครบโลกละขาดอีกประเทศเดียวทริปนั้นเป็นทริปที่ผมประทับใจที่สุดอ่า
หิมะเวอร์ ประเทศเดียวนั้นก็คือ
นั่นก็คือเกาหลีเหนือ <chuckles> ซึ่งก็เดี๋ยวเกาเกาหลีเหนือกำลัง
ว้าว North Korea
ใจเย็นใจเย็นหมอ
<chuckles> เกาหลีเหนือกำลังจะเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเกาเดี๋ยวเกาหลีเหนือเปิดก็คงไปเพราะว่ามันมันเป็นประเทศที่ไปเที่ยวได้
ไปด้วยได้ไหม
คือ ไปด้วยได้ไปด้วยได้ไปด้วยได้ก็
อ่ะพูดถึงซีนวันนั้นนิดนึง
ใช่วันนั้นก็คือเป็นทริปครอบครัวนะครับก็คือมีครอบครัวผมไปค่อนข้างครบเลยผมว่าเออเราก็ตั้งใจจะขอแต่งงานมานานแล้วนะครับผมเชื่อว่าน้องเขาก็แอบแอบรู้ว่าเอ๊ะเราจะขอแต่งงานหรือเปล่าเขาก็ชอบมาแซวเล่นประมาณว่าเอ๊ะต้องทำเล็บไหมนะนู่นนี่ <chuckles> เขาก็แซวเล่นแซวเล่น
ไม่ก็ พี่สองอ่ะเขาเป็นคนที่แบบ plan อยู่แล้วค่ะเขาก็จะมีบอกเราว่า
ใช่เราเป็นคน plan
step ถัดไปเนี่ยคือ
อ่า
เริ่มจริงจังมากขึ้นแล้วนะ step ถัดไปวางแผนว่ายังไงอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึก่ว่าแบบ
ครับ ใช
มันต้องทริปไหนทริปหนึ
ตั้งสักทริปห่นึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ไปออสเตรเลียกัน
ง มีหลายทริปมากค่ะ
ใช่แล้วก็ติดติดกันก็ไปนิวซีแลนด์
ค่ะ
ครับซึ่งทริปนั้นเนี่ยผมก็ plan ไว้ว่าอ่าก็จะพยายามไม่ให้เขารู้แหละแล้วก็เตรียมตัวไปแล้วก็เอ๊ะตรงไหนที่มันจะเหมาะที่สุดผมก็นึกถึงว่ามันต้องเป็นยอดเขาเพราะนิวซีแลนด์นะยอดเขามันสวยอ่าเราก็นึกถึงภาพที่มียอดเขาแล้วมีหิมะปกคลุมอะไรเงี้ยอ่าอยากขึ้นไปแต่นี้เอ๊ะจะขึ้นไปยังไงแล้วก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปละอ่า
แล้วเป็นการนั่งฮอครั้งแรกของน้อง
เป็นการนั่งน้องออนเคยบอกว่าน้องออนไม่เคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์
กลัว อืม
อ่าผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีน้องออนจะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับเราก็ไปอ่าเช่าเฮลิคอปเตอร์เหมาลำสองลำนะครับเพราะมีญาติไปกันประมาณแปดคนก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปทำเป็นบอกเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวยอดเขานะครับที่ควีนส์ทาวน์นิวซีแลนด์แล้วพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเฮลิคอปเตอร์ก็ค่อยๆค่อยๆลงใกล้ยอดเขาขึ้นไปเรื่อยยอดเขาตรงนั้นสูงมาก
สวยมาก
สวยมากครับแล้วก็เราก็ลงไปจอดอ่าจอดแล้วก็ทุกคนก็ลงลงไปก็ทีแรกก็เออนึกว่าลงไปถ่ายรูปไปเฉยแต่จริงๆผมเตรียมไว้หมดละผมให้อ่าเขาเตรียมแชมเปญใส่หลังอ่าเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับแล้วก็มีช่อดอกไม้อยู่หลังเฮลิคอปเตอร์ซ่อนไปใส่ใส่ลังไปอ่าพอลงไปเสร็จปุ๊บก็เริ่มก็ทำเป็นค่อยๆจูงเข้าไปก่อนจูงเข้าไปแต่โอ้โหแต่หิมะคือหนามากเดินเข้าไปนี่เหยียบจะล้ม
เสียงสั่น
เออหนาวเออแล้วก็ตอนเสียงสั่นเพราะหนาวหรือเปล่า
เสียงสั่น ไม่ เสียงสั่นค่ะ
<laughs> คือ
ถ้าดูในคลิปอะ
ใช่ถ้าถ้าไปดูในคลิปนะครับไปย้อนดูในคลิปใช่
น้องน้องอย่างเงี้ยน้องรู้ไหมเรามัน
ใช่คือคือเราเราก็คิดว่ามันคงคงไม่ไม่ไม่มี feeling อะไรหรอกก็คงจะแบบเออก็คงทำให้เสร็จแต่พอไปถึงตรงนั้นจริงๆเนี่ยความรู้สึกมันตื้นตันมันเหมือนมันจุกอกอ่ะมันถึงเวลาที่เราต้องพูดจริงๆแล้วเลยครับมันเป็นโอกาสนี้โอกาสที่สำคัญไงครับก็ก็บอกน้องเขาตอนนั้นก็เสียงสั่นนิดนึงนะครับเหมือนในคลิปแล้วก็บอกว่าเออเรามาทำอะไรกันบนนี้อะไรเงี้ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอเขาแต่งงานนะฮะแล้วก็ท่ามกลางญาติๆนะครับแล้วก็อ่า เอ่อกัปตันเครื่องบินก็น่ารักมากเขาก็ทำตามแผนทุกอย่างเขาก็ค่อยๆเอาแชมเปญมาเอาดอกไม้มานะครับตาม
ภูมิใจมาก
ตามซีนที่ต้องการเป๊ะ
ภูมิใจมาก
ตามซีนนั้นเป๊ะเลยตั้งใจ
ออน standby ไว้อยู่แล้วมัน standby ไว้ก่อนค่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้สึกว่าไม่ทริปไหนก็ทริปหนึ่งเราก็พยายามทำตัวแบบน่ารักทุกทริปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็หลังๆมาก็คือทำเล็บทุกทริปเลยค่ะ
ครับ <laughs> อ่า
อ๋อ
<laughs> เตรียมพร้อม
แล้วก็แบบเขาแบบดูภูมิใจมาก เพราะว่าเขาก็แบบมาเล่าให้เราฟังว่า
ครับ ใช
หลั่งจากวันนั้นนะคะวันนั้นเลยเย็นวันนั้นเขาก็มาเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยพี่ทำเป็นไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบรีวิว
เตรียมยังไงบ้าง
ถาม feedback
รีวิวอื
<laughs> ใช่ใช่คืออยากให้เขาประทับใจอยากให้เป็น
ม
moment หนึ่งที่แบบเออประทับใจจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ได้อย่างที่หวังครับได้อย่างที่หวัง
หลังหลังจากนี้ครับมีแผนยังไงบ้างครับมีน้องเลยไหมเบรก
ครับ อ่าจริงๆเนี่ยก็คือจริงๆวันเนี้ยเป็นวาอ่าวันเนี้ยเป็นวันเขาเรียกว่าฉลองมงคลสมรสนะครับจริงๆอ่ะเราได้เรียกว่าเราได้แต่งงานกันไปแล้วนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาเนาะอ่าเป็นวันที่เราเข้ารับพระราชทานน้ำสัง
เดือนสิบเอ็ด
อ่าเดือนสิบเอ็ด
สิบเดือนสิบเอ็ด
สิบเดือนสิบเอ็ดเอาใหม่
ใช่ไหมคะ
วัน ฮะวัน
สิบเดือนสิบเอ็ดไหม
อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวเราไป
ทั้งคู่เลย
เอาใหม่เอาใหม่
ย้อน
ให้อภัย
เอาใหม่
ดูอีกที
ให้อภัยทั้งคู่เลยอ่ะ
อ่าเอาใหม่
วันไหนนะ
สิบ สิบ เดือนสิบสอง สิบเอ็ดเดือนสิบสอง
เดือนสิบสองก็เพิ่งผ่านมาเนี่ยเหรอ
ใช่เอาไม่เป็นไรเอา
อ่ะข้ามไปอ่ะสมมติว่าแต่งงานไปแล้วอ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะสมวันนั้นวัน
เอา
ก็
นั้น
วันนั้นอ่ะแต่งงานไปแล้วอ่ะ
อ่าย้อนกลับไปอ่ะ สามสองหนึ่ง <laughs> อ่าจริงจริงๆเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่เราเรียกว่าอ่าฉลองมงคลสมรสพระราชทานนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราได้อ่าจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เข้ารับพระราชทานน้ำสังข์นะครับเป็นพระกรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะครับหาที่สุดมิได้นะครับที่เราทั้งสองคนได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็พร้อมกับครอบครัวเราทั้งสองฝ่ายนะครับ
วันนู้น
โอ้เป็นความเป็นความปลาบปลื้มแบบแบบไม่คาดฝันจริงๆแล้วก็เรา เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติกับตัวเราทั้งสองคนและวงตระกูลของเรามากๆนะครับแล้วก็ได้ เข้ารับพระราชทานน้ำสังข์แล้วก็ในวันนั้นวันเดียวกันเราก็ได้จดทะเบียนสมรสแล้วอันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่เราแต่งงานกันแล้วอ่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่เรามาฉลอง นะครับมงคลสมรสพระราชทานครับ อืม
อ่ะเป็นวันที่สิบธันวาค่ะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
โอเคขอโทษ
ขอบคุณมาก
ไม่แล้วแล้ว plan
มีคนบอกให้เราละ
สิบเดือนสิบสอง
plan เราจะมีน้องเลยไหมหรือยังไงครับ
อืม ครับ
ทายาทเลยไหมคะ
อืมทายาท
อืมแน่นอนครับเนาะก็ ช่วงช่วงก่อนที่เราไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่อเมริกากันก็มีคนแซวน้องเยอะ <laughs> คนแซวน้องเยอะ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะครับลองดูวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ดูวันนี้ครับยังแบนอยู่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ท้องยังแฟบอยู่นะครับก็หลังจากนี้ก็เราก็จะ plan จะมีน้องกันนะครับก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วครับเราก็คุยกันมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วแหละว่าเออเรา plan จะมีน้องกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากแต่งงานก็ plan จะเริ่ม
ครับ
นะครับมีน้องกันเลย
ธรรมธรรมชาติเลยหรือว่าวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ ก็อาจจะใช้วิทยาเอ่อใช้วิทยาศาสตร์ช่วยหน่อยครับครับ
เอ่อ
แพทย์ฮันนีมูนนะคะเพราะว่า
อืม อื
เราพี่พี่หมอต้องมีอยู่ในหัวแน่นอนแล้วสาย่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ม ใช ใช่
เพิ่งจองเมื่อ
เกาหลีเหนือไหม
เพิ่งจอง
วาน
อ้า
ใช่เพิ่งจองกันเลยก็ อ่า
ให้ทายให้ทาย
ด้วย เอ่อ
เกาหลีเหนือ
โอ
เกาหลีเหนือ
้
<laughs> อย่าเกาหลีเหนือเดี๋ยวรอเกาหลีเหนือเปิดก่อนนะครับก็คือเราเพิ่งจองกันเมื่อวานเลยนะครับที่แรกเนี่ยก็คือเอ่อเราเราไม่กล้า plan ฮันนีมูนมากเพราะว่าเรา plan จะมีน้องแล้วทีนี้พอถ้ามีน้องเนี่ยบางทีเนี่ยคุณหมอเขาอาจจะห้าม แต่ปรากฏว่ามาเช็คตารางกับคุณหมอแล้วเนี่ยเรามี gap ว่างนะครับเราก็เลย plan ทริปด่วนไปฮันนีมูนกันก็คิดว่าน่าจะไปที่เซาท์แอฟริกานะครับประเทศแอฟริกาใต้เราอยากไปดูสัตว์กันใช่น้องยังไม่เคยดูสัตว์ใช่ปะ
น้องชอบสัตว์ อยากไปส่องสัตว์ค่ะ เคยดูแต่ในสวนสัตว์แต่อันเนี้ยจะเป็นแบ่บในป่า
อ่า ใช อันนี้จะไปดูในป่าจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่าอ่าการไปสองด้วยความที่เราเหมือนกันเลยชอบชอบสัตว์เลี้ยงชอบอะไรน่ารักน่ารักเหมือนกันนะครับที่บ้านก็เลี้ยงสัตว์เยอะเนี่ยก็ชอบดูสัตว์ก็เลยอยากพาน้องเข้าไปดูสัตว์จริงๆในป่าจริงๆนะครับที่อ่าประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็เที่ยวเคปทาวน์โจฮันเนสเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราผมเคยไปหมดแล้วนะครับผมก็อยากพาน้องไปดูอะไรที่มันแปลกๆสวยๆที่มันอยู่ในธรรมชาติอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้น
ก็ แผนหลังจากแต่งงานก็อาจจะสักอาทิตย์หนึ่งเนาะก็แผนแผนจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อ ครับ แล้ว
วันที่วันที่สิบแปด
น่าจะเป็นประมาณวันที่สิบแปดใช่ครับแล้วก็กลับมาก็ไปหาคุณหมอเตรียม
ค่ะ
ลุยต่อ
มีน้องต่อ <laughs> ครับผมใช่ครับ ก็เดี๋ยวลองปรึกษาคุณหมอในเรื่องรายละเอียดก่อนว่าแบบไหนดีกว่านะครับว่าอ่ายังไงดีกับสุขภาพเราหรือว่าเอ๊ะมันอาจจะต้องอ่าพิจารณาหลายๆอย่างนะครับลองดูสุขภาพดูอะไรให้พร้อมเพราะสมัยเนี้ยคนก็เหมือนมีลูกกันยากขึ้นเนาะมันก็อาจจะต้องใช้คุณหมอช่วย นะครับ
แต่คุณหมอบอกว่าของเราโอเค
ของเราโอเคครับของเรา
แต่ว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจอีกทีนึงเพราะว่าแฝดเขาค่อนข้างที่จะแบบใหญ่
ใช่ อื
อะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบ
มใช
ต้องวาง่แผน
ใช่ค่ะต้องวางแผนเพราะว่าช่วงท้ายๆอ่ะคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องไปไหนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องคิดนิดนึงว่า
ใช่ครับ อืม ใช
แบบไห่นดี
ใช่
ค่ะ
แต่ตั้งใจ
อืม
plan กันไว้กี่คนคะ
ผมในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากมีสองคนก่อนอ่าอันที่หนึ่งเราไม่อยากมีลูกคนเดียว เราอยากมีสองคนแต่พอสมมุติถ้าเรามีสองคนปุ๊บเราก็ค่อยๆดูอีกว่าอนาคตว่าเอ้ยเราอยากมีอีกไหมถ้าอยากมีอีกก็
อืม
อาจจะมีอีกนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเกินสี่เนาะ
ไปเรื่อย
หืม
โอ้โห
<laughs> หรือยังไงหรือยังไงคิดว่า
โอเคไหมฮะ ถ้าสี่โอเคไหมฮะ
ก็คิดว่าในเบื้องต้นสองก่อน
รอดู feel ค่ะรอดู feel
อ่าเราดู feel สองคนก่อนว่าเราเหนื่อยแค่ไหน เราเหนื่อยแค่ไหนเพราะว่าการเลี้ยง
อืม
เลี้ยง baby มันก็ไม่ง่ายเนาะก็เหนื่อย
แต่อยากเล่นด้วยแล้วว่าอยากเล่นด้วยอ่ะเออจะน่ารักไหมอ่ะแบบ
อยากเล่นใช่อยากเล่น อยากเล่นกับน้อง
feel แบบ
ใช่
newborn เขาก็แบบว่า
น่าจะน่ารักเนาะอืม
ๆเดี๋ยวถึงเวลาจริง
อยากได้แบบดื้อๆอ่ะอยากได้แบบดื้อๆเออ
เดี๋ยวถึงเวลาจริง ไม่ได้นอน <laughs> ถึงถึงเวลาจริงไม่ได้นอน
แล้วนี่คุณหมอเขาจะยังให้ระยะทำทำงานแบบเป็น
ตื่นกลางดึก
TikToker อะไรอยู่ไหมฮะหรือว่าไม่ให้เบรกแล้ว
ก็เขาแล้วแต่เขาเลยครับ
เบรกไม่ได้
เออ
เป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งเลย
โอ้โ
<laughs> ครับ
ค่ะเป็นคนแบบหาทำตลอดเวลา
ห
ใช
จริงๆอะไรก็ได้เลยค่ะ
่
ไหนๆเป็น TikToker ชื่อดังแล้วฮะไหนช่วยสักหนึ่งมีมครับขอบคุณแฟนๆคุณเตกี้อะไรหน่อย
<laughs>
ฮะ
Oh my gosh, I'm so
คือ
จัดไปหน่อยฮะ
excited for today.
ใช่ คือ
Thank you, Kateki, and thank you, doctor.
<laughs> คือจะจะบอกว่าเซอร์เซอร์ไพรส์มากไม่ว่าจะไปประเทศไหนนะครับ
เออ
ไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์อเมริกาตามสนามบินก็ตามทุกคนจะเข้ามาทักมาขอถ่ายรูปเขาซึ่งผมงงมากเฮ้ยทำไมทำไมคนต่างประเทศเขาถึงรู้จักคือฝรั่งเดินอยู่ซานตาโมนิกานะครับที่
อืม
แอล เอ อย่างเงี้ยคนเดินเข้ามาขอถ่ายรูปฝรั่งเข้ามาเอ้าทำไมเขาจำเราได้คืองงมากงงมากตาม
อืม
<laughs>
สนามบินอะไรเงี้ยบางทีกำลัง
หน้าหน้าสดแบบอย่างนั้นอะ
ผ่าน security อยู่อะไรเงี้ยเขาขอถ่ายรูปเนี่ยจนเขาไล่ไล่ไล่ security บอกไล่ไปอะไรเงี้ยคนมาขอถ่ายรูป
เขาขอให้เราพูดให้เขาพูดประโยควลี
นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เด็ด
ใช
เขาจะขอให้เราพูดแบบ
่
thank you ก็เจกี้อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะแบบอุ้ยแบบฟินเลยค่ะอยากได้ยินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ อืม
ใช่
คุณหมอรับมือกับความดังยังไงบ้างคะ
สง
ก็ก็งงครับก็งงทีแรกก็ไม่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้จนจนพอได้ไปต่างประเทศเนี่ยเอ้ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยมัน เออเมื่อก่อนเวลาเราอยู่ไหนในประเทศไทยเนี่ยคนก็อาจจะรู้จักเรามากกว่าน้องออนอะไรเงี้ยในในช่วงแรกๆแต่ตอนนี้คือไม่มีใครสนใจเราเลย
ว้าว
ไปไหน ไปไหนนี่แต่คนจะขอถ่ายรูปออนไม่มีใครถ่ายรูปผมเลย <laughs> ครับแล้วก็เวลาไปต่างประเทศนี่ยิ่งยิ่งหนักครับเวลาไปไหนนี่คนคนเขาก็จำได้คุณใช่คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าครับบางคนเขาเขาเขาดูปุ๊บเขาจำได้ขนาดบางทีน้องออนเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะครับเหมือนในคลิปน้องจะแต่งหน้าตลอดไม่แต่งหน้าก็คือจำได้
มีตอนที่เราไปมาเลเซีย
เออไปมาเลเซียนี่
ที่เขาวิ่งวิ่งวิ่งตามเหมือนเขา
ใช่
เห็นเห็นคนบอกว่าเหมือนเขามีกรุ๊ปกันอะแล้วเขาก็แบบส่งไปแล้วคนก็วิ่งวิ่งวิ่งตามกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า ใช่ ถ้าถ้ายิ่งแถว
แบบมัน happy อะพอเป็น feel นั้นอะเราก็แบบอุ๊ยแฟนคลับน่ารักมากอะแล้วมันเหมือน่เติมพลังให้เราเนาะอืม
อืมอืม ใช ใช่ใช่เขาเขาน่ารักกันมากครับเขาก็จะเข้ามาทักทายแล้วก็ขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกเราก็ยินดีมากที่เขามามามาชื่นชอบและเราก็อยากให้แบบอ่าช่วยติดตามคลิปของน้องช่วยติดตามน้องไปเรื่อยๆแบบเนี้ยครับเพราะว่าเราทำเหมือนมันเติมพลังให้เราอะเออมาเติมพลังให้เรา
ก็คือแบบ เหมือนแบบอยากทำให้คนแบบยิ่งแบบดูแล้วยิ่งสะใจดูแล้วยิ่งสนุกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอามีมเนี้ยมาทำ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เออ
thank you ก็เจกี้ซองไปเลยค่ะ
ใช
อันไหนลองลองลอง่ลองแบบว่าตะกิ้วคุณเพจคุณเพจกี้แล้วก็แบบอ่ะขอบคุณแฟนๆใช่
เออ เอาท่อนฮุกไหมคะ
อ่า
ว้าว
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆหน่อยแบบอ่ะอย่าลืมติดตามหนูต่อด้วยแต่งงานแล้วก็ยังแบบติดตามได้เหมือนเดิมนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีแบบใส่จริตไปเลยเต็มที่
อืม
ได้เลยค่ะ
อ่า
Okay today is my wedding day so thank you you guys for supporting me and watching my video and please continue following me and watching us in journey okay thank you
เพลงขอเพลงหน่อยขอเพลง
อ่ะ
อ่าน้องออนมีเพลงใช่เพิ่งซ้อมเมื่อวานนี้เหรอ
อุ้ยเพิ่งซ้อมมาเลยนะคะ
<laughs> ขอโชว์เพลงหน่อย
อุ้ยเขินนะคะเนี่ย
เอานิดหนึ่งท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง
ลุยเลย
พี่ต้องเต้นตามนะ โอเคป่ะ One two three Living my dream baby I got it all The world's my runway ข้างปีกไม่รีรอพอโลกนี้ฉันสร้างขึ้นมา
<laughs> เพลง น้องออน
Welcome นะคะ Everything is possible Always with me เตกะเจกีเป็นไงเป็นไงลองเพราะ
เพราะไหมครับ
ดี
ว้าว
จะไป TikTok จะไป
<laughs>
รอไวรัลไวรัลโอเค
เดบิวว่า
อย่างนี้แต่งงานแล้วคุณเพกกี้จะเปลี่ยนไปไหมฮะในคลิป
ก็จะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ ก็อาจจะมี create อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ เราเรารู้สึกว่าการทำคลิปของเราอะต่อวันหนึ่งออนทำคลิปหลายคลิปมากเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าแบบไม่เหนื่อยเลยแบบมันมีความสุข เพราะว่าพอถ่ายคลิปแบบมันเหมือนเป็นการกั้นขำกันสุดๆอะแล้วพอเวลาแบบถ่ายเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
ทุกคนขำกันลั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมา happy ด้วยกันมันไม่ได้แบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เขาก็เหมือนมีความสุขที่ว่าเวลาเขาทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะเซิร์ฟ ออนเสิร์ฟออนเสิร์ฟนะครับ
ทำให้คน อ๋อว้าวนึกว่า
<laughs> ออนเสิร์ฟออนเสิร์ฟ
she serve
ชีเสิร์ฟอันนี้ออนเสิร์ฟก็คือเขาเขาเขาบอกว่าเวลาเขาทำคอนเทนต์เนี่ยเขานึกถึงคนดูเขาอยากให้คนดูมีความสุขลันลาฮาไปกับเขาเลยครับแบบตลกตลก
สะใจ
this one this one อะไรเงี้ย I take all อะไรเงี้ยเขาก็เขา
I take all
I take all เขาก็จะมีความสุขตรงนี้อะไรครับที่ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขเขาก็จะชอบ ก็สนุกเลยครับเห็นบางทีเขาถ่ายคลิปกันเนี่ยไม่มีบทพูดไปได้เลยสดสดลุย
ไปเรื่อยค่ะเดี๋ยวหนูแต่งขึ้นมาเอง
ใช่ใช่แล้วก็เพลงน้องติดต่อติดตามได้ไหนบ้าง
ติดต่อ
ว้าว
อืม
ติดตามได้ช่องทางอ่ะ
โซเชียลมีเดียเลยค่ะ Spotify Apple Music อะไรเงี้ยแบบ
อืม
ว้าวทำจริงจัง นิดนึง
Apple Music ก็มีเหรอ
มีค่ะ
อ่า Apple Music ก็ มี
Line Melody อะไรก็ไม่รู้ หนูก็เพิ่งรู้จักก็มีเหมือนกัน
Spotify มีไหม
มีหมดทุกโซ
มีทุกโซเชียลมีเดีย
มีมีหมดทุกอะไรที่มันเป็น
แพลตฟอร์ม
ชื่อเพลงว่า
อ่ะทุกแพลตฟอร์ม
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
Thank you กเจกีวงเล็บลาลาลา ที่วงเล็บลาลาลา
อ่า
อืม
เพราะว่าเราชอบเราชอบอุลาลาลา
อ่า
อื
อุลาลาลาของลิซ่า
ม อืม ใช่ใช่
อ่าโอเค
เงาว่าสวย
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคเนาะ
ก็จมูก
happy
อ่ะเดี๋ยว
จมูกจมูกหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยืน
ขอบคุณค่ะ
จมูก
เดี๋ยวยืน insert ก็ได้
อ่า
ได้ค่ะ
เนาะ
ฮะ
เก็บไมค์
เอาไมค์ออกเดี๋ยว insert ทีเดียว
ไม่พูดเรื่องจมูกเหรอ
นะคะ
หืม
เราเก็บไมค์ก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณหมอยืน
อ่า
เดี๋ยวคุณหมอยืนถ่ายสวย